สาริกาไร้รัง ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไร้ที่ซุกหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยค้างสังสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกา พี่มาควรคร่ำพร่ำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกาเวลานี้ไร ลัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบางอ่อน พอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆ พี่ก็ จะจรจำลา ต้องพบเห็น โบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสาริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกาเวลานี้ไร รัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบางอ่อน เพราะพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆ พี่ก็ จะจรจำลา ต้องพบเห็น โบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสาริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน สวัสดีค่ะ